The matter what matters to you.
Why it matters คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการ Why It Matter เหมือนเดิมนะครับ อยู่กับผมครับ ธัญวัฒน์ อิพภูดมครับ บก.ของ The Matter ครับ แล้วก็
พาฝันหนอแก้วค่ะ Senior Journalist ที่ The Matter ค่ะ
ครับ สวัสดีครับฝัน
สวัสดีค่ะพี่ธัน
มา วันนี้เรามามีอะไรน่าคุยกัน มีข่าวน่าสนใจบ้าง
สัปดาห์นี้ก็คือข่าวเยอะมาก การเมืองไทยเยอะมาก
อ้าว
แต่วันนี้เราจะมาพูดเรื่องน้ำมันเถื่อน สามแสน ลิตรที่หายไปค่ะ
เคยเห็นแค่พาดหัวแบบคร่าวๆว่าอยู่ดีๆ คือมีเรือหาย น้ำมันในเรือหายด้วย
ใช่
เออ มันเป็นยังไงข่าวเนี้ย
ก็อย่างแรกเลย หายมากกว่าหนึ่งลำ คือหายสามลำค่ะ
อ่า
อยากเริ่มต้นง่ายๆ อยากชวนคนทุกคนตั้งคำถามก่อนว่า งงกันไหมคะว่าแบบอยู่ๆทำไมแบบเรือลำใหญ่ๆที่มันถูกน้ำมันเนี่ย มันหายไปได้ยังไง รวมมูลค่าแล้วแบบสิบล้านอะพี่ทัน
แล้วไม่ใช่แค่ลำเดียว สามลำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าตั้งข้อสังเกตก็คือหายไปจากหน่วยเก็บของกลางตำรวจน้ำที่ท่าเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ
แปลว่าไม่ได้หายแบบในสถานีทั่วไป
ใช่
หายในที่ที่ตำรวจดูแลอยู่
ใช่ค่ะ
โอ้
แล้วหายไปสามลำ
อ่า อ่าอ่า อ่า
โอเค ก็คือมันดูแปลกๆละ ดูแบบทุกคนเห็นข่าวนี้ก็คือมันหายไปได้ยังไงนะ ตั้งสามลำ
ครับ
ก็คืออยากชวนย้อนไปก่อนว่าจุดเริ่มต้นทั้งสามลำเนี้ยค่ะ มันมาได้ยังไง แล้วมันเป็นเรืออะไรกันแน่
อืม
ก็คือจุดเริ่มต้นคือวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ตำรวจน้ำได้ยึดเรือทั้งห้าลำมาจากนอกน่านน้ำไทย หลังจากที่แบบเขาตรวจสอบแล้วพบแล้วว่ามีการลักลอบขนน้ำมันเถื่อนอยู่ค่ะ เสร็จแล้วเขาก็นำมาจอดไว้ที่หน่วยเก็บของกลางตำรวจน้ำที่ท่าเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี
อืม
ระหว่างก็เก็บมาจนถึงตอนนี้ค่ะ เพราะว่าเขาจะรอให้เจ้าหน้าที่กรมศุลกากรมาทำเรื่องขายทอดตลาดน้ำมันดีเซลของกลางเป็นลำดับต่อไป
อืม
แต่แล้ววันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ตอนแรกมันยึดได้ห้าลำใช่ไหมคะ สามในห้าลำนี้อยู่ๆก็หายไปพร้อมกับน้ำมัน สามแสน ลิตร ในสามลำนี้มันมีชื่อนะคะ เดี๋ยวขอไล่ให้ฟังละกัน
ครับ
ลำแรกคือเรือ เจ พี ค่ะ มีน้ำมันเถื่อนอยู่ แปดหมื่น ลิตรพร้อมลูกเรือ
อืม
เจ็ด คน ลำที่สองคือเรือ ซีฮอส มีน้ำมันเถื่อนอยู่ หนึ่งแส ห้าหมื่น ลิตร ลูกเรือหกคน และสามค่ะ เรือดาวรุ่งมีน้ำมันเถื่อนอยู่ หนึ่งแสน ลิตร ลูกเรือห้าคนค่ะ
อืม
ก็คือทั้งสามลำตอนนี้นะคะ มันมีความเชื่อมโยงอยู่กับคนหนึ่งคือสหชัยเจียระเสริมศิลป์
อืม
หรือโจ้น้ำมันเถื่อนค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งคือโจ้ปัตตานี
คือฟังดูแล้วไม่น่าเป็นแบบคนที่ น่าจะเป็นคนที่อยู่ในสายตาตำรวจเปล่า โจ้น้ำมันเถื่อนดูแบบโอ้
ใช่ <chuckles>
คนแบบน่า น่า น่าสงสัยประมาณหนึ่ง
ใช่ แล้วเขามีคดีติดตัวค่อนข้างเยอะ
อ๋อ แปลว่าเป็นคนที่เป็นผู้ต้องหา
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
ก็คือถ้าให้พูดง่ายๆแบบสรุปเลยนะคะ ว่าคดีตอนเนี้ยเขามีคดีอะไรบ้างที่ติดตัวคือ ก็มีคดีค้าน้ำมันเถื่อนนั่นแหละ
อืม
มีคดีฟอกเงินด้วย ปลอมแปลงเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เป็นผู้ต้องหาหลักในตอนนี้ เพราะมีความเชื่อมโยงเขา
เรียกว่าเป็นผู้ต้องหาได้ไหม?
คิดว่าตอนนี้น่าจะออกหมายแล้ว
อ่า แปลว่าเป็นคนที่มีหมายจับแล้วกัน โอเค
ใช่ค่ะ ก็สิ่งเหล่านี้ค่ะ ก่อนที่มันจะนำมาสู่วันที่สิบสองที่เรือมันหายเนี่ย งงไหมคะว่ามันหายไปได้ยังไง
เออ หายได้ไง?
มันเริ่มต้นในวันที่เก้ามิถุนายนค่ะ คือเขาได้รับแจ้งว่าพายุจะเข้า และอาจทำให้เรือของกลางทั้งหมดเนี่ย เกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียหายได้
อา
ทีนี้ตำรวจน้ำเขาก็เลยต้องย้ายเรือไปจอดไกลจากไปทิ้งสมอจากท่าเรือไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ก็ไม่ไกลนี่ นิดเดียวเองนิดเดียวเอง
ก็ไม่ไกลใช่หนึ่งร้อยเมตรใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเขาก็เห็นอยู่ตลอดว่าเรือมันก็จอดอยู่กับที่อะค่ะแต่พอวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนประมาณสองทุ่ม
ครับ
เขาก็ยังเห็นว่ายังเห็นแสงไฟบนเรือที่จอดอยู่แต่หลังสี่ทุ่มปุ๊บไฟบนเรือมันหายไป
อืม
แล้วพอวันต่อมาก็คือสิบสองมิถุนายนเรือทั้งสามลำนั้นก็คือไปเลย
อา
แม้ว่าตำรวจจะระดมกำลังค้นหาทั้งน้ำและอากาศก็ไม่พบ
ใช่ ครับ
แต่ตอนนี้เราได้เรือทั้งสามลำกลับคืนมาแล้วนะคะในวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาแต่ว่าไม่มีแทบไม่เหลือน้ำมันในนั้นแล้ว
อืม
อืม
อยากรู้ว่าในการจะเอาน้ำมันออกไปเยอะขนาดนั้นได้เนี่ย แปลว่าทำคนเดียวไม่ได้หรอก มันต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือ ต้องมีคนประมาณหนึ่ง
ใช่แล้วเขาก็เหมือนจะทำการขายไปแล้ว
อา
ทีเนี้ยค่ะเอ่อมันมีข้อสงสัยหนึ่งไม่เชิงข้อสงสัยหรือว่าเป็นหลักฐานหรือเราจะเรียกอะไรดีคะพี่ทันคือหลังจากช่วง
<chuckles>
<chuckles> คือไม่รู้จะเรียกอะไรคือหลังจาก
ของกลางได้ไหม?
ไม่ไม่หมายถึงว่าหลังจากพอเรือมันหายใช่ไหมคะมันมีคลิปเสียงหลุดออกมา
อืม อืม
แล้วหลายคนก็ตั้งคำถามว่าหลายคนคาดการณ์ดีกว่าว่าเป็นเสียงของลูกเรือคนหนึ่งที่ออกมาเปิดเผยว่าต้องจ่ายเงินสามสิบล้านค่ะเพื่อนำเรือของกลางเนี้ย
อืม
ออกไป
อืม
จ่ายสวยสามสิบล้านแลกกับนำเรือห้าลำออกไปแต่ว่าตอนหลังมันมีการพูดต่อในคลิปเสียงว่า ตกลงกันว่าที่จะจ่ายลำละ ล้านกว่าบาทดังนั้นถ้ามันมีการจ่ายจริงสามลำที่หายไปอะค่ะเขาจะได้เงินค่าสวยอยู่ประมาณสี่ล้านบาท
อืม อืม อืม
อันนี้คือคลิปเสียงมันออกมา
อืม ๆ จ่ายใครก็ไม่รู้แหละ
ใช่
แต่ว่าจะมีการจ่ายใต้โต๊ะ
ใช่หรือเปล่าอันนี้ก็คือสิ่งที่สังคมเขาตั้งคำถามอยู่
อืม ถ้าคลิปนั้นเป็นจริงใช่ไหม? โอเค
ใช่ค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้เนาะวันที่สิบเจ็ดมิถุนายน
วันนี้เราอัดกันวันที่ สิบแปด
ค่ะ
ครับ
ก็เรือทั้งสามลำก็กลับมาเทียบท่าแล้วที่จังหวัดสงขลา
อา
เพราะว่าถูกจับได้ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะที่มาเลเซียค่ะ
แปล ว่าที่หายไปจากของตำรวจเนี่ย คือไปโผล่ที่มาเลเซียเหรอ?
ใช่
<laughs> โอเค ๆ
คือคือนอกจากเนี้ยความจะเรียกว่าความแปลกหรืออะไรพี่ทันคือเขาพยายามที่จะดัดแปลงเรือด้วยนะ
อา
คือตำรวจแบบว่าเขาเขาให้เขาให้ข้อมูลนะว่าหลังจากที่พบว่าแบบเรือซีฮอร์สเนี่ยในหนึ่งลำในสามลำอะค่ะ มันมีการพยายามที่จะทาสีทั้งลำแล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่ว่าทำไม่ทัน
อืม อืม อืม
ซึ่งตำรวจพูดเลยว่าถ้าเขาทำเสร็จปุ๊บไม่สามารถตามเรือลำนี้ได้แล้วคือมันมีการวางแผนมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับ
อืมแล้วหลังจากที่พอเรือกลับมาแล้วใช่ไหมคะมีก็มีพวกนักข่าวอะไรเงี้ยแหละก็ไปถาม รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะว่าขอถามตรงๆเลยนะเรือ
อืม
น้ำมันแบบ สามแสน กว่าลิตรเนี่ยตอนเนี้ยเหลือเพียงพอให้ทอดไข่ไหม
<chuckles> นักข่าวก็เก่งเนาะ หมายถึงคำถามเนี่ย
จริง
เออ โอเค
แล้วสิ่งที่รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางตอบได้ก็ตอบได้แค่ว่าเหลือเล็กน้อยครับเพียงพอสำหรับการขับเคลื่อนเรือเท่านั้น
อา
ซึ่งมันหมายความว่าน้ำมันมันไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
ใช่
แปลว่าอาจจะถูกเอาไป ผ่องถ่าย เอาไปขาย ไม่รู้แหละ แต่มันหายไปจากเรือไปแล้วแหละ
อืม
ที่มันเยอะมาก ๆ เนี่ย
ใช่
โอเค
ซึ่ง เราจะพูดยังไงคือคือมันช็อกหลายเรื่องมากในเรื่องนี้เนาะแบบอยู่ๆแบบมันหายไปเลยแล้วก็กลับมาแค่เรือเปล่าแต่ว่าน้ำมันไม่อยู่
อืมอืม
แต่ว่าในแง่นึงทางตำรวจเขาก็บอกว่าแต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วแบบเรือเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าน้ำมันอีกนะ
อืม ไม่ แต่ว่า เรือที่มัน ค ควรจะเป็นของกลางที่คุณดูแลมันหายไปไง มันจะไป
ใช่
จะไปแบบหักลบอย่างนั้นก็ไม่ได้อะ โอเค
น้ำมันหายไป สามแสน กว่าลิตรค่ะ แล้วพอเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นใช่ไหมคะก็เบื้องต้นที่ผ่านมาก็มีการออกคำสั่งช่วย
อืม
คำสั่งย้ายละตำรวจห้านายค่ะก็มีแบบทั้งชั้นประทวนที่ต้องเฝ้าเวรยามสองนายผู้บริหารสถานีหนึ่งนายผู้บังคับบัญชาสองคนค่ะแล้วก็ หลังจากนี้ก็เขาจะตรวจสอบกันต่อภายในเจ็ดวันว่า
อืม
มันมีอะไรผิดปกติไหมซึ่งถ้ามันเกิดมีอะไรผิดปกติขึ้นมาจริงๆแล้ว ก็จะดำเนินคดีฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะแล้วก็จะลงโทษแบบเต็มที่เขาว่ามาอย่างนั้นนะคะ
เคยได้ยินมาว่า มา มาตรานี้คือมาตราที่เอาไว้จัดการกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
อืมใช่
ไม่ปฏิบัติหน้าที่ที่แบบตามกฎหมายกำหนดไว้ อะไรงี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ โอ้โฮ นอกจากเรือหายเนี่ยก็ว้าวแล้วนะ น้ำมันหาย แล้วของเหล่าเนี้ยที่เป็นของกลางในคดีเนี่ย หายไปในการดูแลของตำรวจอีก
หายไปอีก ใช่
แล้วภาพลักษณ์ตำรวจไทยเองเนี่ย ต้องยอมรับว่าก็ไม่ได้ดีมานานมากแล้วแหละ
อืม
ก็มีคดีมีเรื่องราวให้แบบเราตั้งคำถามกับภาพลักษณ์ตำรวจ ความน่าเชื่อถือมานานแล้วเนาะ แล้วมันจะจบยังไงอะ
คิดไม่ออกเหมือนกันพี่ทัน <chuckles> หมายถึงว่าเราเราเจออย่างที่พี่ทันพูดมาเนาะว่ามันมีเหตุการณ์หรือว่าข่าวเยอะมากในช่วงปีที่ผ่าน
อืม
สองสาม ปีที่ผ่านมาเลยด้วยซ้ำเนาะเกี่ยวกับตำรวจอะไรเงี้ยแล้วทุกครั้งที่เราเห็นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมา
ใช่
เราก็รู้สึกว่าบางครั้งบางเรื่องมันถูกทำให้ค่อยๆเงียบหายไปมากกว่า
อืม อืม
แล้วหลายๆอย่างเรารู้สึกว่ามันก็ยังแบบสร้างความเคลือบแคลงใจให้กับประชาชนอยู่ดี
อืม อืม
แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องนี้ค่ะเรารู้สึกว่ามันมันค่อนข้างสะท้อนได้หลายอย่างเนาะอย่างเช่นที่พี่ทันพูดมาเมื่อกี้ว่าหนึ่งคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นปุ๊บคำถามแรกที่มันมาจากปากประชาชนคือมันหายไปได้ยังไงทั้งที่มันเป็นพื้นที่ของตำรวจ
อืม
มันเกิดการฮั้วหรือเปล่าอันนี้คือคำถามแรกที่มันผุดขึ้นมาสิ่งเหล่านี้มันก็สะท้อนให้เห็นได้ว่าความเชื่อมั่นของประชาชนอ่ะมันไม่มีเลยอืม
อืม อาจจะมีอยู่บ้าง แต่มันลดน้อยลงทุกวันที่แบบความเชื่อมั่น่ที่เรามีกับตำรวจ
ใช
แล้วเวลามันมี ชอบมีข่าวแบบเนี้ยเนาะ เรารู้สึกว่า
ค่ะ
โอเคแหละ คนที่ปฏิบัติหน้าที่หน้างานน่ะ ก็จะถูกตรวจสอบ ถูกลงโทษ แต่หาได้น้อยมาก ๆ นะที่แบบเรื่องเหล่าเนี้ยมันจะสาวไปถึงตัวแบบ ผู้ใหญ่
อืม
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง การเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบาย เรา เราได้ข่าวว่า
อืม
โอเค แค่ย้ายแล้วจบ
ใช่
จริง ๆ เขาอาจจะทำ แต่เขาก็ไม่ได้สื่อออกมาว่า หรือเราไม่รู้อะว่า เขาทำแบบในเชิงระยะยาวแก้ปัญหายังไงด้วย
อืม
ใช่ไหม
ก็อย่างที่บอกมันเงียบแล้วก็นั่นแหละพี่ทัน <chuckles> จะพูดยังไงดีล่ะ
ฟัง ฟังที่ฝันเล่าแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือ เฮ้ย นอกจากน้ำมันเถื่อนเนี่ย ประเทศไทยเราอยู่กับอะไรเถื่อน ๆ เยอะมากเลยนะ
จริงค่ะ
หมูเถื่อน ไก่เถื่อน บ่อน อ่า บ่อนไม่เถื่อน บ่อนเถื่อนด้วยตัวเองอยู่แล้ว
เออเออ
อะไรเงี้ย มันมีแบบ ไม่ มีของเถื่อนเต็มไปหมดเลย เราอยู่ในสังคมที่แบบเต็มไปด้วยอะไรเถื่อน ๆ น่ะ
พี่คิดว่าอย่างหนึ่งที่มันเถื่อนๆนี่เพราะอะไรเพราะมันถูกด้วยไหมอย่างน้ำมันนี่มันมันถูกกว่า
ใช่
ถูกกว่าราคาตามตลาดแน่นอน
ใช่ อา เวลาพูดถึงหมูเถื่อน ไก่เถื่อน หรือน้ำมันเถื่อน มันคือของที่เราใช้อุปโภคบริโภค อา เราไม่ได้อุปโภคน้ำ
ค่ะ
น้ำมัน แต่ว่ามันคือของที่เราใช้ใน
อืม
ชีวิตประจำวันน่ะ อาจจะใช้ในแง่อื่นแบบมันใกล้ตัวคนน่ะ
อืม
ในขณะเดียวกันตำรวจก็ควรจะใกล้ตัวสิ่งเหล่านี้ด้วย ได้ด้วยเปล่าวะ เวลาได้ยินข่าวหมูเถื่อนน่ะ
จริง
ตอนนี้ไม่รู้เป็นไงแล้ว
เออ
<chuckles> ใช่ไหม ไก่เถื่อนไม่รู้เป็นไงแล้ว
อืม
ตอนนี้มีน้ำมันเถื่อนอีกอะ แล้วแบบสังคมไทยอยู่กับความเถื่อนอย่างนี้มาเยอะอะ เราก็ตั้งคำถามว่า แล้วเจ้าหน้าที่ทำอะไรอยู่อะ
ใช่
แล้วไม่รู้สิเวลาเราเห็นคนใน Social Media หรือคนในสังคมตั้งคำถามกันน่ะ คือสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรเถื่อน ๆ อย่างเงี้ย มันสาวไปถึงตัวการได้แค่ไหน หรือคุณสาวแล้วคุณเจอตอแล้วคุณก็จุดอะ
อืม
หยุดอะ
อืม
เนาะ
เห็นด้วยกับพี่ทันว่าหลายๆครั้งมันก็กลายเป็นว่าเขาเขาปิดปิดตั้งแต่ต้นทางก็คือจับแค่พวกปลาเล็กๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม
อืม อืม
เออเหล่านี้มันก็ทำให้แบบความเชื่อมั่นต่อวงการสีกากีต่อข้าราชการต่างๆลดน้อยลงด้วยในทุกวันซึ่งอย่างที่พี่ทันบอกว่าเขาอาจจะทำอะไรอยู่ก็ได้แต่ว่าปัญหามันก็คือเราไม่เคยได้รับรู้ถึงกระบวนการเหล่านี้เลย
อืม To To be fair คือตำรวจดี ๆ ก็มีแหละ เราคงไม่สามารถเหมารวมได้
อืม
แต่คิดว่า แต่ภาพลักษณ์ภาพรวมอะ ข่าวที่มันออกมาเราเห็นนักข่าวแบบ นอกจากตำรวจทำอะไรไม่ดีแล้ว ตำรวจทะเลาะกันเองอีก
ใช่ๆ
<chuckles> ระดับผู้ใหญ่ก็ตีกันเอง ระดับล่างๆก็มีคอร์รัปชัน บางคนก็ไปฮั้ว
อืม
บางคนก็มีสีเทา ส โอ้ เราเชื่อใจตำรวจได้แค่ไหนนะ
จริงค่ะ รวมไปถึงแบบข่าวที่ผ่านมาก็แบบใช้ความรุนแรงอะไรเงี้ย ด้วยความที่เขามีอาวุธด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็สิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้ภาพลักษณ์หรือว่าเวลาข่าวอะไรแบบนี้ออกมา มันทำให้
อืม
คนบางส่วนหรือส่วนมากดีล่ะ <laughs> ก็ตั้งคำถามไปเลยว่ามันเกิดการซื้อขายกันจริงไหม มีการฮั้วกันจริงไหม โดยเฉพาะแบบยิ่งมีคลิปเสียงแบบนี้ออกมาด้วยแล้วอะไรเงี้ย
อืม
สุดท้ายมันก็ตั้งคำถามต่อไปว่ามันสามารถขโมยกันได้ง่ายๆแบบนั้นเลยเหรอ ทั้งๆที่มันตั้งห่างออกไปแค่แบบร้อยเมตร
อืมอืม
และมีลูกเรือด้วยนะพี่ทันที่ไปกับเขาด้วย
อืม ลูกเรือหายด้วยเปล่า?
ลูกเรือหายด้วย
แม่งปริศนาของจริง โอเค
ใช่แล้วอ่ะถ้าจำไม่ผิดเลขมันสามลำมีประมาณสิบห้าคน แต่ว่ากลับมาเจ็ดคนนะ
อา อา ที่หายไปไม่รู้หายไปไหน
ใช่ อาจจะบางคนอาจจะหนีไปแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อา
ระหว่างทางเพราะว่ารู้สึกว่าเขาเขาแวะด้วย
อา เออ
เออ
มันต้องสบายใจขนาดนั้นเลยเหรอวะ
รีบขายน้ำมัน
ทำสิ่งนี้ด้วยความสบายใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาบอกว่าได้ได้รับการบงการทุกอย่างมาจากคุณโจ้ปัตตานี
โอเค คุณอันเนี้ยแหละที่เป็นแบบ
ใช่ค่ะ
คนที่ตำรวจมีหมายจับอยู่
ใช่ ว่าผ่านมือถือ
อา
อะไรเงี้ย แล้วก็จัดการสิ่งเหล่านี้ไปค่ะ
ครับ เรารู้สึกว่า พอมันเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นน่ะ เกิดข่าวแบบนี้ขึ้นน่ะ ที่แน่ ๆ เลยคือมันทำให้ความรู้สึกที่พวกเรามีอะกับตำรวจอะ มันติดลบเข้าไปอีกเนาะ
อืม
แล้วมัน matter มาก ๆ เลย เพราะว่า เราเองเวลาเราต้องการความช่วยเหลือ
อืม
ตำรวจควรจะเป็นที่พึ่งให้เราได้ แต่ในใจว่าเรามันติดลบไปแล้วอะ
จริง
แม้ข่าวเรื่องน้ำมันอาจจะเรืออาจจะไกลตัวพวกเรามากๆก็ตามอะ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งมันใกล้ตัวคือความไว้วางใจที่เรามีกับตำรวจอะ ว่าเขาจะช่วยเหลือเราได้แค่ไหนอะ
มันลดลง อืม
อืม
ขอยกตัวอย่างได้ไหมเคยแบบสมมุติว่าเราเราเจอปัญหาแบบโดนแบบทุจริตอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ
อืมอืม
อะไรเล็กๆน้อยๆอะค่ะมันจะมีคำพูดที่ขึ้นมาว่าตำรวจเนี่ยเอ่อยังยังไม่ใช่ที่ของเราจะพูดยังไงอะหมายถึงว่า
อืมอืม
เหตุเกิดที่ไหนคุณต้องไปตรงนั้น
อาใช่ ๆ ได้ยินอยู่
ใช่เรารู้สึกว่ามันโยนโยนกันไปมามากๆอะไรเงี้ยแล้วมันเลยทำให้ให้แบบว่าเรารู้สึกห่างไกลกับตำรวจระดับหนึ่ง
ครับ
รวมถึงสมมุติว่ามีถ้าไม่ใช่แค่แบบว่าเหตุแบบน้ำมันเถื่อนหรืออะไรอะไรแบบนี้ค่ะอย่างเช่นแบบเหตุทำร้ายร่างกายหรือว่าโดนขู่
อืม อืม อืม
การที่เราไปแจ้งความไว้ก่อนสิ่งแรกที่ตำรวจจะกลับมาก็คือเหตุยังไม่เกิดนะอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนอะไรบ้างแล้วเราควรจะต้องแก้ไขอะไรบ้างเหมือนกันอืม
อืม อืม เราตบ เติบโตมากับคำพูดว่าปฏิรูปตำรวจมา โอ้โฮไม่รู้กี่สิบปีแล้วนะ
อืม
เราทำข่าวมา สิบ กว่าปีอะ ตั้งแต่วันแรกๆทำข่าวก็ได้ยินคำว่าปฏิรูปตำรวจ จะยึดอำนาจกี่รอบ จะอ้างว่าต้องปฏิรูปกี่รอบก็ต้องมีคำว่าปฏิรูปตำรวจอะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลแบบประชาธิปไตยไม่ประชาธิปไตยอะ แต่ไอ้สิ่งเนี้ยไม่เคยเกิดขึ้นเลยเว้ย <chuckles> ก็เป็นความหวังที่อาจจะเกิดขึ้นสักวันนี้นะ ตำรวจดีขึ้น เราขั้นเราในฐานะคนทั่วไปแล้วกันในฐานะสื่อรู้สึกว่าสังคมก็จับตาเรื่องนี้แหละว่าตำรวจไทยจะดีขึ้นเมื่อไหร่กี่โมง
จริงกี่โมงค่ะ
กี่โมง <chuckles> ก็สุดท้ายคือก็ยืนยันว่าไม่ได้เหมารวมเนาะ แต่แค่ภาพลักษณ์ภาพรวมมัน
ค่ะ
มันโดนกัดเซาะด้วยสิ่งเหล่านี้ทุกวันทุกวันน่ะ
อืม อืมคำถามใหญ่ส่วนตัวของเราจากเหตุการณ์นี้นะคะคือนอกจากทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้ไงแล้วคือ
อืม
ของกลางที่มันหายไปอ่ะ
อืม
พี่ทันใครเนี่ยต้องรับผิดชอบ
ก็ต้องตำรวจหรือเปล่า
จริงหรือเปล่านะเราต้องรอดูเขาหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เขาก็บอกว่าให้โฟกัสที่เรือนะเรือเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าน้ำมันนะน้ำมันลิตรละไม่กี่สิบบาทเขาพูดแบบนี้
อืมอืม เรารู้สึกว่ามูลค่าสำคัญที่เสียหายไปอะ นอกจากน้ำมันแล้วคือความไว้เนื้อเชื่อใจและศรัทธาที่เรามีกับตำรวจแหละ
อืม จริงค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าภายหลังจากนี้เจ็ดวันหลังจากการสอบสวนสืบสวนค่ะเราจะได้ความคืบหน้าอะไรบ้างแล้วหลังจากนี้ตำรวจจะสามารถเรียกความเชื่อมั่นเชื่อถือ
อืมอืม
กลับมาให้พวกเราได้หรือเปล่าค่ะ
ครับ
ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
ครับ โอเค ขอบคุณครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเนาะ ต้องรอต่อไปว่าสุดท้ายแล้วตำรวจไทยจะเป็นไงต่อครับ
ค่ะ
วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะฝันครับก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ
ค่ะ
สามารถติดตามรายการ Why It Matters ได้ทุกช่องทางของ The Matter นะครับ ในทุกวันพฤหัสครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ